วันนี้ Valentine's Day โห
อื ม แต่พวกบรรดาคอการเมืองเขาไม่สนหรอกวาเลนไทน์อะไรอ่ะ
เออเขาแบบมีเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
FC ของทั้งสองฝั่งนี่บ่นกันเลยนะ
อืม อืม
FC พรรคภูมิใจไทยก็บอกไปเอาเพื่อไทยมาทำไมเพื่อไทยก็บอกไปอยู่กับภูมิใจไทยทำไม
อืม อืม เออเนี่ยตอนนี้กำลังลำบาก คือถ้าว่าไปอ่ะ
อืม
ไม่ว่าพรรค ภูมิใจไทยเนี่ยเลือกทางไหนเนี่ยมีปัญหาทั้งคู่
อืม
เลือกเพื่อไทยก็มีปัญหา เลือกกล้าธรรมก็มีปัญหา
ใช่
แต่ว่าพอจับมือกับเพื่อไทยปุ๊บเนี่ยมาแล้ว โอ้โห
อืม
คือคุณต้องตอบคำถามให้ได้นะ
อ่า
เพราะว่าไอ้การที่คุณได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่าลืมนะว่าคนในพื้นที่อีสานใต้เนี่ยเขาเลือกคุณและเลือกด้วยเหตุผลอะไร
เรื่อง
ก็เลือกด้วยเหตุผลเรื่องของสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชา
ใช่
และถามว่าสถานการณ์การสู้รบเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อืม
ก็หลายคนเนี่ยในพื้นที่เขาก็มองว่ามันมาจากพรรคเพื่อไทย
อืม
วันนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่มันสะท้อนกลับไปที่พรรคภูมิใจไทยไม่น้อยแหละ
ใช่นะคะก็เกิดคำถามเมื่อคืนในโซเชียลมีเดียก็เขาเรียกว่ามีกระแสอยู่พอสมควรนะว่า
ออกมาต่อต้านคุณสุริยะกับ <chuckles> คุณสมศักดิ์ด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะ
<laughs>
ไม่มีใครหน้าบานแบบยิ้มได้แบบ32 ซี่เท่ากับคุณสุริยะแล้วอะโซเชียลแชร์กันแบบ
เท่า <laughs> เออ
กระหน่ำมาก
อืม
เป็นไงแบบเหมือนทำนองว่าเป็นไงล่ะ เห็นไหม เห็นไหม ฉันแบบเลือกข้างใครได้เป็นรัฐบาลทั้งนั้นอะไรแบบนั้นน่ะ <chuckles>
ใช่ นะคะแต่ยังไงก็ตามแล้วฝั่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนว่าเป็นข่าวภายในพรรคอะนะว่าให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการคานอำนาจกับพรรคกล้าธรรมเพราะว่าถ้าอยู่ดีจับกับพรรคกล้าธรรมเลยแล้วก็เอาพรรคเล็กอะไรมารวมเนี่ยก็คือพรรคกล้าธรรมก็จะขี่คอพรรคภูมิใจไทย
มันเริ่มต้น <clears throat> เอาเป็นว่าเนี่ยคือเราไล่มาก่อนนะ คือณวันนี้เนี่ยนะคุณผู้ฟังคะต้องบอกเลยว่าการรวมเสียงนะของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะที่เชิญมาประกาศตัวออกมาอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยก็จะมีนะคะทั้งหมดเนี่ยตอนนี้นับได้280เสียงแล้วนะคะ
อ่า อืม
ก็คือภูมิใจไทยเนี่ย193บวกกับเพื่อไทยเนี่ย74บวกกับพลังประชารัฐนะซึ่งนับรวมไปเลยเห็นบอกว่าตามข่าวบอกพลังประชารัฐเนี่ยเขาตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่าเขาจะต้องเอาเก้าอี้เดิมคือกระทรวงแรงงาน
อืม อืม อืม
แล้วก็บวกกับพรรคเศรษฐกิจอีก3แล้วก็บวกกับพรรคนะที่อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งเนี่ยก็คือพรรครวมใจไทยพรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคใหม่พรรคไทยทรัพย์ทวีพรรครวมพลังประชาชนเนี่ยนะคะเนี่ยแหละค่ะออกมาเป็น280เสียงด้วยกัน
อ่า ซึ่งจริงๆก็เพียงพอนะซึ่งจริงๆถ้าจบที่ตรงนี้ก็เพียงพอ
แต่ดูเนี่ยนะคือตอนนี้มันยังไม่ใช่บทสรุปหรอก
อืม
เหมือนเป็นการพูดคุยเอาไว้ล่วงหน้า
เพื่อต่อรอง
เมื่อแบบเหมือนเป็นการหารือล่วงหน้าในการ ฟอร์มทีมรัฐบาลแต่ถามว่ามันใช่ไหมเพราะถ้าเกิดว่าใช่ปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องมานั่งเรียงหน้ากระดาน
แล้วเหมือน เออ
แล้วก็แถลงพร้อมกัน
แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นตามเขาเรียกอะไรตามมารยาททางการเมืองอะเนอะอ่ะคุยแต่ละพรรคไปก่อน
เพราะว่าแกจะบอกว่าไงเห็นไหมคุณอนุทินจะบอกไว้เลยบอกว่าจะคุยเรียงตามลำดับคะแนนซึ่งอย่างพรรคประชาชนเนี่ยข้ามไปเพราะว่ายังไงเขาประกาศชัดเจนแล้วว่าเขาไม่เอาภูมิใจไทยเพราะนั้นเขาก็จะไม่คุยด้วย
ใช่ แล้ว ใช่แล้วว่าแล้วคุณ อนุทินก็พูดเสมอบอกว่ายังมีเวลาคือมันก็จริงอ่ะมันมีเวลาเป็นเดือนอ่ะ
ใช่ 8 เมษายนคุณผู้ฟัง
อ่า
ครบตามกำหนดนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังต้อง
ที่จะมีการประกาศเลือกตั้งผลการเลือกตั้งเป็นทางการอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลยังต้องเขย่ากันอีกเยอะอาจจะไม่ได้ออกมาแบบที่เราเห็น
อันนี้ใช่เพราะอันนี้มันแค่เริ่มอย่าไปแบบอุ้ยแบบตื่นเต้นตื่นตูมกันอะไรแบบโอ้มากมาย
อ่า อืม เป็นไปตามมารยาททางการเมืองด้วยนะฮะ
แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะทางพรรคภูมิใจไทยก็คงจะได้คิวพูดคุยกันกับร้อยเอกธรรมนัสแล้วล่ะ
เนี่ยน่าลุ้นมาก
เพราะว่าเป็นคิว
พี่ถ้าคุยกับร้อยเอกธรรมนัสก่อนแล้วจะต้องคุยกับประชาธิปัตย์ไหมคุณอภิสิทธิ์บอกไม่ต้องคุยจริงว่าไม่รู้
โอ้ยถึงเวลาเนี่ยเขาคงติดต่อเขาคงต้องคุยแหละ
เออ ก็ต้องคุย อ่าใช่
คือจะไม่ร่วมก็บอกมาเลยว่าไม่ร่วมอะไรอย่างเงี้ยเขาคงคุยตามมารยาทอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ค่ะ
ซึ่งไงก็ตามนะสำหรับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะคือตอนเนี้ย ถ้าเราตามกันมาตั้งแต่ช่วง หลังจากการเลือกตั้งเนี่ยเราจะเห็นข่าวที่ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งมันน่าสนใจเหมือนกันนะว่าข่าวมีปล่อยออกมาต่อเนื่องว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เอาพรรคกล้าธรรมสังเกตไหม
อืมอืม
พรรคเดี๋ยวก่อนนะไทยรัฐละมั้งเปิดประเด็นเลยอะ
ค่ะ
ไทยรัฐเปิดประเด็นเลยบอกว่าเนี่ยคือจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยนะอะไรเงี้ยแล้วก็บวกรวมกับพรรคเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เอาพรรคกล้าธรรม
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดประเด็นอีกก็คือไม่เอากล้าธรรมอีก
อืม
ซึ่งก็น่าแปลกใจนะว่า มัน ด้วยเหตุผลอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตามรายงานนะวันนี้มันเป็นข่าวออกมา
อืม อ่า
ล่าสุดนะบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยที่เขา ไม่ยอมให้กล้าธรรมเนี่ยเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ยก็เป็นเพราะว่า คือทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยต้องการจะดูแลกระทรวงเกษตร
อืม
ต้องการจะดูแลกระทรวงเกษตรก็คือจะให้คุณสุปจีเนี่ยนั่งรองนายกควบกับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กำกับดูแลกระทรวงเกษตร
ค่ะ
เพื่อให้การผลิตเนี่ย ทางด้านการเกษตรเนี่ยมันสอดคล้องกับการส่งออกของกระทรวงพาณิชย์ก็คือให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละแต่ทีเนี้ยนะคือร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเขาก็รับผิดชอบอยู่ไง
อืม
แล้ว ทีนี้มันคือทางร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะยอมไหมตามข่าวบอกว่าไม่ยอม
อืม
คือจะให้มาอยู่ในโควต้าของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสำหรับกระทรวงเกษตรเนี่ยซึ่งร้อยเอกธรรมนัสก็ยังไม่ยอมคือต้องการโควต้าเดิมอยู่
อืม
แล้วก็เลยทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจำเป็นต้องเปิดตัวพรรคเพื่อไทยแล้วก็บรรดาพรรคเล็กต่างๆออกมาก็เพื่อจะกดดันพรรคกล้าธรรมนั่นเอง
ใช่ก็พี่กระแสข่าวเนี้ยนักก็ถามไถ่กันใหญ่นะนักข่าวหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยกระแสเนี้ยออกมาจากเพื่อไทยบางคน
เอาแต่จริงๆนะข่าวนะหลายคนก็ต้องเชื่อหรอกว่าไอ้ข่าวที่ออกมาตอนแรกอะฟอร์มทีมรัฐบาลต้องมาจากเพื่อไทยอะ
คนใน เออ ขนาดคนในพรรคภูมิใจไทยอ่ะเขาก็มองว่าเฮ้ยมาจากเพื่อไทยแต่เล็กกันนะพี่เอางี้ที่เล็กได้ข่าวเนี่ยเรื่องร้อยธรรมนัสว่าจะอยู่ไม่อยู่เนี่ยไม่ได้เป็นจากพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเล็กก็ไม่มีแหล่งข่าวในพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วแต่ จากในขั้วสีน้ำเงินเองนี่แหละ
อืม
คือจริงๆมันมีหลายเหตุผลเลยก็เหมือนที่คุยกับพี่เด้งอะว่าถึงขั้นที่ว่าท้ายที่สุดอะ
อืม
ไอ้เรื่องต่อรองกระทรวงอะไรอะก็ส่วนหนึ่งแต่ท้ายที่สุดคือถ้าจะร่วมร้อยเอกธรรมนัสต้องไม่เป็นรัฐมนตรีเรื่องของห่วงเรื่องของคุณสมบัติด้วยอันนี้ก็เป็นกระแสข่าวหนึ่งอะนะเพราะฉะนั้นก็รอดูว่ามันต้องคุยกันอีกเยอะอะ
อืม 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 อืมและในรายงานข่าวนะที่วันนี้เป็นข่าวกันออกมาเนี่ยเขายังลงระบุไปถึงว่าคือถ้าหากว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยไม่ยอมจะปล่อยกระทรวงเกษตรออกมาเนี่ยนะ
อืม
ก็มีโอกาสที่พรรคกล้าธรรมจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลอันนี้ตามรายงานข่าวที่เป็นข่าวออกมาในวันนี้เลยนะ
อืม ใช่ อ่า
แล้วก็ยังลงรายงานเหมือนกับว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นความไม่พอใจเกิดขึ้นกับทางตัวของร้อยเอกธรรมนัสในกรณีที่
อืม
คุณแบบเหมือนหยามกันอะ
เออเรื่องสสเขตด้วยอืม
เรื่อง ใช่ ในการดูแลของคุณวราวุธอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จังหวัดสุพรรณก็ไปแทรกเขา
อ่า
แล้วก็ยังมีจังหวัดที่ไปแทรกในการดูแลของคุณชาดาหรือยังไงเนี่ย
คือใช่คือประมาณว่าร้อยเอกธรรมนัสเอาจริงทุกเขตที่ลง
อืม อืม อืมอืม
คือบางอันเหมือนแบบเหมือนกับว่า
เออ
คือเขาไม่ได้หลบกันเพราะว่าเขาส่งผู้สมัครทุกเขตชนกันแต่เขารู้ว่าคนไหนจะได้ไม่ได้เหมือน
อืมอืม อืม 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 เออ
เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นหัวไงใช่ไหมก็
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเรามานั่งไล่ดูประเด็นปัญหานะคุณผู้ฟังนะ
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือก
อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ยปัญหาที่จะตามมาคืออะไร
เออ
ปัญหาที่จะตามมาก็คืออย่างที่เรียนผู้ฟังเอาไว้นั่นแหละว่าคือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะต้องตอบคำถามและชี้แจงกับประชาชนซึ่งเป็นแฟนคลับนี่แหละแล้วก็ผู้ที่เลือกพรรคภูมิใจไทยเข้ามาซึ่งที่เขาเรียกกันว่าเลือกเพื่อยุทธศาสตร์เนี่ย
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
เพื่อที่ใช้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยกลับเข้ามาเป็นรัฐบาล ก็เพราะประเด็นปัญหาเรื่องของกัมพูชาที่หลายคนมองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่เลยล่ะ
อืม
ที่ทำแล้วก็เป็นจุดใหญ่ใจความเลยล่ะที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายก็เรื่องกระแสชาตินิยมนี่เอง
อืม อืม
แล้วไปไปมาเหมือนคุณหักคนที่เขาเลือกคุณด้วยการเอาพรรคเพื่อไทยเข้ามาอันนี้คือตามเขาเรียกว่าอะไรอะตามความรู้สึกของผู้คนที่เขาเลือกอะ
อืมอืม
ตามความรู้สึกของผู้คนที่เขาเลือกกันเข้ามาเฮ้ยในเมื่อคุณทำแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องตอบคำถามโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องตอบคำถามคนในพื้นที่ภาคอีสานใต้ให้ได้
อืม
เพราะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบ ทั้งบาดเจ็บทั้งล้มตายทั้งทรัพย์สินต่างๆเสียหาย
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้รับผลกระทบกันเป็นจำนวนมากสำหรับในพื้นที่ภาคอีสานใต้เนี่ยนะซึ่งคุณโอกวาดคะแนนเสียงไปแบบถล่มทลายสำหรับในพื้นที่ภาคอีสานใต้เพราะนั้นเนี่ยต้องรอดูว่าคือตัวคุณอนุทินจะให้คำชี้แจงในประเด็นนี้ยังไง
อืม
แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นนะคือมันยังลามต่อไปอีกเรื่องของคดีความคือรับรองว่าเมื่อสองพรรคเนี่ยมาบวกรวมกันปุ๊บเนี่ยหลายคนก็ต้องหันกลับไปดูคดีความละคดีฮั้วสว
อืม
คดีเขากระโดงซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพรรคเพื่อไทยแบบโอ้โหจะฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
เออ
หมายความว่าทุกอย่างมันจะจบลงหรือเปล่า
อืม
ทุกอย่างมันจะเก็บเข้าหีบไปหรือเปล่าเก็บเข้าลิ้นชักไปหรือเปล่าและรวมไปถึงคดีเอาภัยด้วย
อืม อืมซึ่งเมื่อวานเห็นคุณมีนักข่าวถามพี่อ้วนภูมิธรรมใช่ไหมก็บอกว่ามันก็รันไปตามอะไรกฎหมาย <laughs> มันจะรันไหม
อืม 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 แล้วมันจะรันไหมล่ะ มันจะรันไหมเนี่ยรับรองอันนี้มันจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทุกคนจะต้องตั้งคำถามตามมา
เออ อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มัน อะไรมันจะเกิดขึ้นตามมาลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตัดสินใจเลือกพรรคเพื่อไทย ถามว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะปล่อยไปง่ายๆเหรอ
อืม
โอ้โหคุณเอ้ย สนุกแน่
ใช่
จำได้ไหมตอนช่วงที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมีปัญหากับพลเอกประยุทธ์นะถึงแม้ว่าร้อยเอกธรรมนัสจะบอกว่าพลเอกประวิตรเป็นคนสั่ง นั่นแหละ ว่ากันไปร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าอย่างนี้ก็บอกว่าอย่างนี้กันแล้วกันแต่ว่าช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยปกติไม่เคยเปิดแถลงข่าวก็เปิดแถลงข่าวแบบถี่ๆเพื่อโจมตีพลเอกประยุทธ์
อ่า อ่า อืม อ่า
ขนาดพลเอกประยุทธ์อ่ะ
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสยังไม่สนเลยอ่ะคือยังไม่อยู่ในสายตาเลยอ่ะ
เออ
และขนาดคุณทักษิณน่ะ
ใช่ยังหักมาแล้ว
ยังหักมาแล้วคิดดูร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยหักระดับไหนระดับพลเอกประยุทธ์ระดับคุณทักษิณแล้วภูมิใจไทยเนี่ยจะเหลือเหรอ
เออ
คุณกล้าตัดไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เหมือนว่า
คือถ้าตัดแล้วจะอะไรจะเกิดขึ้น
ก็เหมือนกับว่าเอาไว้ใกล้ตัวดีกว่าเอาให้ไปเป็นฝ่ายค้านอะไรเงี้ย
อันนี้คือพูดในแง่ที่ว่าถ้าเกิดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกพรรคเพื่อไทยแล้วเขี่ยพรรค
อืม อืม
กล้าธรรมทิ้ง
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาพรรคกล้าธรรมทิ้งนี่ก็มันเขาละเนาะ
เออ
โอ้โหอยากเห็นมากเลยอ่ะ
แล้วแบบก็ร้อยธรรมนัสก็คงจะสู้ในรูปแบบของร้อยธรรมนัสเออ
คือสู้ขาดใจอ่ะ คือเป็นคนสไตล์แบบสู้ขาดใจอ่ะ <laughs> เพราะอย่าลืมนะว่าคือ
เออ
พรรค ภูมิใจไทยอ่ะที่มีทุกวันนี้ได้นะ ก็เพราะพรรคกล้าธรรมนะ คือแม้ว่าหลายคนจะมองว่าเอ้ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเกิดมาได้เพราะพรรคประชาชนที่ยกมือโหวตสนับสนุนให้คุณอนุทินเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ต่อให้พรรคประชาชนเนี่ยยกมือสนับสนุนให้คุณอนุทินเป็นนายกถ้าพรรคกล้าธรรมเนี่ยเขาไม่หักคุณทักษิณนะมาร่วมจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลถามว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะเป็นรัฐบาลในช่วงนั้นได้เหรอ
อืม อ่า อืม
ไม่มีอ่ะ
ใช่อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเหมือนคุณก็ติดหนี้บุญคุณพรรคกล้าธรรมนะ แล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยคือจะยังไงก็ตามเนี่ยหลายคนก็มองว่าเหมือนจะเป็นการจับมือกันด้วยซ้ำ
ใช่ อืม
ในการ ลงสมัครในแต่ละพื้นที่อ่ะหลบอะไรหลีกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืม
ในพื้นที่นั้นๆเขาก็มีการวางยุทธศาสตร์ของเขาไว้ในแต่ละพื้นที่มาถึงได้ตะลุยกันขนาดเนี้ยคือเหมือนเขาประสานการทำหน้าที่กันเลยระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรม
ใช่อืม
เพราะนั้นเนี่ยก็มีการมองกันนะว่า ไอ้การอย่างที่เล็กบอกนั่นแหละคือการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่า เป็นการปรามเนาะเป็นการปรามร้อยเอกธรรมนัสว่าคือคุณอย่ามาวางเงื่อนไขอะไรมากนะ
ใช่ อืม
ถ้าเกิดวางเงื่อนไขมากฉันก็ไม่เอาคุณนะเห็นไหมฉันจับมือให้เห็นแล้วนะจับมือกับพรรคเพื่อไทยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ คือประมาณว่าเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรนะสูตรท้ายที่สุดที่ภูมิใจไทยเขาต้องการคือเขาก็ต้องมีทั้งเพื่อไทยและกล้าธรรมคือเขากะเอาไว้คานกันแดง
อืม อืม อืมอืม อืม
แดงคานเขียวเขียวคานแดงแต่ท้ายที่สุดมันอยู่ที่ตัวร้อยเอกธรรมนัสด้วยว่าจะยอมเจรจาเรื่องเก้าอี้อะไรยังไงหรือเปล่าด้วย
อืม อืม คือตอนนี้กำลังเป็นการเล่นเกมกันน่ะ
อืม
ยังไม่มีบทสรุปหรอกว่ามันจะออกมาออกหัวออกก้อยออกรูปแบบอะไรยังไงเนี่ยเพราะมันยังมีระยะเวลาอีกนาน
อืม อืม เออ
8 เมษายนคุณผู้ฟังครบ60 วันน่ะ
เออ
ที่กกต.เขาจะต้องรับรองผลการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น
ใช่ อืม
แล้วนะงานนี้นะจะบอกเลยนะว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย จะเข้าใจความรู้สึกของพรรคส้มได้เป็นอย่างดีเลยจำได้ไหมว่าตอนช่วงเลือกตั้งปี66เนี่ย
อ๋อ
ที่เขามีการเซ็น MOU กันอะ
<laughs>
ขนาดเซ็น MOU แล้วนะคุณผู้ฟังนะอันนี้แค่เขาจับมือกันแบบ
เออ
หลวมๆอ่ะคุยกันนะหารือกันนะอันนั้นนะโอ้โหตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เออ เออ เออ
เซ็น MOU นู่นนี่เลย
เหมือนประกาศมั่นกันแล้วอ่ะเออ
ว่าไปอ่ะเหมือนถ้าพูดถึงอ่ะเหมือนแต่งงานแล้วนะ
ใช่เออตอนนั้นเขาเทียบ
MOU มันก็เหมือนแต่งงานแล้วยังไม่ได้เข้าหอเท่านั้นแหละ
ว่าแต่งงาน เออ
<laughs> ยังไม่ได้เข้าหอเท่านั้น
เออ
แล้วไอ้ถามในเหอะว่าไอ้การลงนาม MOU เนี่ยคือคุณรู้ล่วงหน้าไว้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นเชื่อเลยนะว่าพรรคเพื่อไทยรู้
รู้ เออ
ว่ามีการดีลออกมาแล้ว
มันเป็น acting เฉยๆไง
เป็นการแสดงเขาถึงบอกว่า
แสดง
ถึงได้มีคำพล็อตออกมาว่าเพื่อไทย
การละคร
การแสดง การละคร
เออนั่นแหละ
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็รู้อยู่แล้วว่าไปดีลกันกับทางฝ่ายของ
อืม
รวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยพลังประชารัฐในการที่จะเอาตัวคุณทักษิณเนี่ยกลับมา
ใช่ อืม
เพราะนั้นเนี่ยนะ มาวันนี้ถ้าเกิดว่าทางภูมิใจไทยเนี่ยจะหักพรรคเพื่อไทยนะ เพื่อไทยอ่ะ จะต้องกลับไป รู้สึกได้ถึงความรู้สึก
อืม
ของพรรคส้มในวันนั้นว่าพรรคส้มเขาเจ็บปวดขนาดไหนกับการโดนคุณหักแล้วก็ทิ้งไปแบบนั้นนะ
อืม อืม
เนาะโอ้โหเขาเรียกว่ากรรมมันแบบ
ใช่ เออโหแต่การเมืองเนอะการเมืองบ้านเราอ่ะก็คือไอ้มิตรแท้และศัตรูถาวรเนี่ยคือมิตรแท้ไม่ค่อยมีเอหนึ่งมิตรแท้ไม่ค่อยมีแต่ศัตรูถาวรอ่ะไม่มี
<laughs> อืม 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 แล้วถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยนะได้มาจับมือเป็นรัฐบาลจริงๆเนี่ยนะกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้สถานะของคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะเนี่ยลำบาก
อืม
คือลำบากมากเพราะว่าตอนนี้มีกระแสออกมาคัดค้านกันเยอะมากเลยนะ
เออ
ในโซเชียลมีเดียเนี่ยคือคุณสุริยะอย่าเพิ่งยิ้มไปยิ้มได้วันเดียวเมื่อวานนั่นแหละ
ใช่แล้วอย่าลืมนะอันเนี้ยมีแบบ
อืม
พวกทีมงานใกล้ตัวคุณอนุทินบอกว่าครมเนี้ยต้องหน้าตาดี
อืม อืม อืม
หมดทุกคน
อืม
คือเหมือนกับว่ากำหนดสเปคมาเลยอะว่าใครที่แบบพอแบบเหมือนกับมีตำหนิมีอะไรอะพยายามจะไม่เอาเลยเออคืออย่างนั้นเลยอะไม่ซึ่งจริงๆไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะ
อืม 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 ใช่เพราะนั่นหมายความว่าคือคุณจะต้องไปต่อสู้อะ
อืม อืม
ต่อสู้กับเสือสิงห์กระทิงแรดอะ
ใช่
ในคือถึงแม้ว่าคุณอนุทินบอกว่าไม่มีมุ้งไม่มีกวนไม่มีอะไรอะแต่มันก็เห็นอยู่อะพวกบ้านใหญ่ที่เข้ามานั่นคือมุ้งคือกวนอะแล้วกวนสารพัดกวนแล้วก็ใหญ่กันทั้งนั้นด้วย
อืม ใช่ อืม อืม อืม
นี่มันเป็นปัญหาหนักเลยเอาแค่จะฟอร์มทีมรัฐบาลเนี่ยนะโอ้โหจะจัดตั้งครม.เนี่ยโอ้ยลำบากแน่ๆ
อืม
คุณอนุทินเจองานช้างงานใหญ่เลยอะ
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆนะรอดูอย่างเดียวเลยเนี่ยคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะเนี่ย
<laughs> S S
เพราะว่าคือเหมือนว่าสองท่านเนี่ยกำลังจะบอกว่าเป็นไงเป็นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าฉันอยู่กับใครฉันก็ได้เป็นรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะนั้นเนี่ยคือคุณจะได้เข้ามาอยู่ในครม.ไหมอย่างคุณสมศักดิ์ก็ดูจะพยายามเฟดๆนะเห็นไหมให้ล
เออเออเออเนอะคราวเนี้ยู
กสาวเข้ามาเป็นปาร์ตี้ลิสต์ไงเห็นไหมขนาดพี่อ้วนเขาก็ให้ลูกชายเข้ามาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อยู่ลำดับต้นๆเลยอ่ะ
อ่า ใช่เหมือนเขาเริ่ม เออเหมือนเขาเริ่มรู้ตัวนะว่าโดย generation และโดยยุคสมัยอะมันต้องค่อยๆ fade outไปอืม
ไม่ต้องอะไรนะเริ่มจะมีข่าวออกมาเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลชินวัตรแล้วก็คุณทักษิณด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปตามกันต่อในเบรกหน้านะคะโอ้โหข่าวตอนนี้กำลังดังเลยค่ะเรื่องคุณทักษิณเรื่องนี้อ่ะพักกันก่อนสักครู่ค่ะแต่ว่าความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณนะ
ค่ะ อืมอืม
คุณไทยกรเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้แกก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยคือข่าวค่อนข้างจะชัดเจนคือนอกเหนือจากคุณไทยกรก็เริ่มมีเสียงมีซุ้มเสียงจากหลายๆคนเนี่ยออกมาพูดในทำนองเดียวกันว่า
เออ อืม
คุณทักษิณเนี่ยตอนนี้ตัดสินใจละ
อืม
ที่จะ โยนผ้าเลิกแล้วฉันจะไปอยู่เมืองนอกแล้วฉันจะไม่อยู่เมืองไทยแล้วก็จะพาครอบครัวเนี่ยลูกๆเนี่ยไปด้วยรวมไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งด้วยมั้ง
อืม เออ อืม อืม
เพราะคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยก็มีคดีความแล้วคดีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือหนักมาก
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการแล้วเพราะว่าตอนนั้นมีการช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยที่เขาฟ้องกับทางสอบสวนกลางแล้วสอบสวนกลางก็ยื่นไปที่ปปช.แล้ว
อืม อ่า อืม
ซึ่งก็คงต้องอาศัยระยะเวลาอีกพักหนึ่งอะ
อืม
แล้วคดีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือหนักมากก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า
อืม อืม
คือเป็นคดีที่มีโทษหนักมากที่สุดเท่าที่นายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยเคยเจอมาเลย
อืม
คือโทษเนี่ยหนักถึงขนาดประหารชีวิตอะเพราะมันเป็นเรื่องประเด็นเกี่ยวกับชาติอะเนาะ
อืม อืม
ซึ่งนะตามข่าวเนี่ยระบุเลยว่าคือคุณทักษิณเนี่ยวางมือ ค่อนข้างจะแน่แต่ไม่อยากจะแบบ ฟันธงเลยใช่ไหม
อ่ะเปิดไว้0.0.1%
ไม่ก็อยากฟันธงเลยแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้คือฟังจากหลายทางมากคือหลายทางพูดออกมาในเสียงเดียวกัน
อืม
และขณะเดียวกันเนี่ยนะคือคุณทักษิณเนี่ย มีข่าวว่าจะเซ้งพรรค ก็ตอนนี้อ่ะเห็นใช่ไหมอย่าง Voice TV เก่าอ่ะแล้วตอนนี้ก็เป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คุณสุริยะดูแลอยู่
อ๋อตึกอันนั้นน่ะเหรอ
คือซื้อไปเนี่ยซื้อขาดไปแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะเจ๊แดง
อ๋อ
ด้วยความที่ลูกชายเนี่ยคุณก็รับผิดชอบไปสิ
เออ เออ
เพราะนั้นเจ๊แดงกับคุณสุริยะเนี่ยจะดูแลส่วนใหญ่จะเป็นเจ๊แดงอ่ะจะดูแลในการเลือกตั้งครั้งเนี่ย สนุกสนานเลย
อืม
ก่อนหน้านี้ปี66คุณยิ่งลักษณ์ เป็นคนดูแลนะ
อืม
การเลือกตั้งเนี่ย
อืม
คุณเศรษฐานึงได้เข้ามาเป็นนายกนะ
อืม
ครั้งนี้เขาก็เตรียมกันว่าถ้าชนะเลือกตั้งเขาก็จะให้คุณยศชนันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลังจากนี้ไปเนี่ยคุณทักษิณก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าไปรวมกันกับพรรคภูมิใจไทยอ่ะก็จะให้
อืม
บรรดาสมาชิกพรรคเพื่อไทยไหลไปรวมกับภูมิใจไทยเลย
ย้ายเลยย้ายพรรคในอนาคตอ๋อ
เซ็งอ่ะเซ็งอ่ะ เพราะว่าก็มีการมองกันแล้วไงว่าถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะไม่ได้เป็นรัฐบาลโอกาสที่พรรคจะแตกสูงมาก
อืมแล้วมันจะค่อยน้อยลงน้อยลง
เหมือนคนก็จะไปซื้องูหงงูเห่าเลยเพราะเขาพร้อมไงพวกบรรดาที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยคือพร้อมที่จะให้ซื้อแล้วอ่ะ
เออ ใช่ อืม
ก็เลยเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะ ต้องเปลี่ยนเจ้าของ
เราอาจจะมีจำนวนไม่น้อยจะไปอยู่กับร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะอืม
เนาะ
เออ
พ่อแม่ระดับร้อยเอกธรรมนัสเนอะ
เออ
<laughs> สบายเลย <laughs> อ่ะทีนี้
เออ
รอตามแล้วกันคุณผู้ฟังคะเพราะว่าเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
อืม
2 เดือนน่ะนี่กุมภาเอง
ใช่
ก็เดือนกว่าอ่ะ
เพราะแม้ว่าคุณอนุทินจะบอกว่าไม่อยากให้เกิดสุญญากาศนานคือจริงๆมันคือหมายถึงว่ารัฐบาลรักษาการมันจะนานนะแต่ว่ามันก็ตามกฎหมายอ่ะเออ
อืม อืมอืม อืม อืม แต่มันนาน แต่มันก็นานอยู่แล้วแหละ
ไม่แล้วมันไม่ได้เปลี่ยนมือแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนมือไงเพราะว่ายังเป็นนายกคนเดิมอยู่ไงใช่ไหมมันก็ต่ออืม
มันก็ไม่สั้นๆหรอก อืม ก็ยังดีไงก็ยังดีตรงที่ว่าเป็นนายกคนเดิม
อืม
แล้วก็มีแนวโน้มว่าคงจะไม่ได้แบบ ก็คงจะเป็นฟอร์มพวกฟอร์มเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลข้างหน้าเพราะนั้นก็คุณก็จัดไป
อืมอืม
ฉันก็รักษาการของฉันไป ยาวก็ว่ากันไปฉันก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไงฉันก็ไม่ไปไหนอยู่ดี
อืม เออ ใช่
แต่ว่าเนี่ยนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการฟอร์มทีมรัฐบาลซึ่งเราต้องรอติดตามกันต่อไปนะ